นะฮะบุคคลที่ทำท่าว่าจะหลุดแล้วก็ไม่หลุดนะคุณหมอชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีสาธารณสุขยังอยู่แล้วก็มีข่าวต่อมาว่าไม่น่าจะหลุดนะสายแข็งปรากฏว่าชื่อของคุณสุทินคลังแสงตอนนี้ยังอยู่ที่เดิมเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรี
อืม
ก่อนหน้านี้มันก็มีรายชื่อของบุคคลที่ หลุดนะฮะบุคคลที่ทำท่าว่าจะหลุดแล้วก็ไม่หลุดนะฮะคนที่มีชื่อก่อนหน้านี้ที่ว่าหลุดแน่ๆนะฮะก็มีคุณหมอชลน่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข คุณสุทินคลังแสงนะฮะ
อืม
รัฐมนตรีว่าการกลาโหมคุณเกรียงกันตินันอย่างนี้เป็นต้นนะฮะรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย คุณ ชยาพรหมานะฮะรัฐมนตรีช่วยเกษตรนะ สี่ห้าท่านนี้ที่มีข่าวว่าหลุดแน่ส่วนคนที่มีข่าวว่าจะหลุดแล้วตอนหลังบอกว่าไม่น่าหลุดนะเป็นสายแข็งคุณพวงเพชรชุนละเอียด
อ่า
และรัฐมนตรีประจำสำนักนายก
อืม
อย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็ปรากฏว่าข่าวที่เข้ามาล่าสุด มาท่านผู้ชมครับ เปลี่ยนแปลงพลิกไปพลิกมาพอสมควร ชื่อของคนที่จะหลุดจากตำแหน่งตอนนี้เนี่ยนะฮะ เหลืออยู่สามคน คุณหมอชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีสาธารณสุขยังอยู่
อืม
ยังอยู่หมายถึงว่ายังมีรายชื่ออยู่ว่าจะหลุดนะฮะ
อ๋ออ๋ออ่าอ่า
อ่า คุณชัยยาพรหมมารัฐมนตรีช่วยเกษตร คุณพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี โอ้นี่นะคุณพวงเพชรกลับมามีชื่ออีกครั้งว่าจะหลุด
อืม
ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะหลุดแล้วก็มีข่าวต่อมาว่าไม่น่าจะหลุดนะสายแข็งตอนนี้กลับมามีชื่อว่าจะหลุดอีกแล้วนะฮะ แล้วก็ เอ่อนี่นะฮะนี่คือคนที่จะหลุดส่วนอ้าวแล้วคุณสุทินนะปรากฏว่าชื่อของคุณสุทินคลังแสงตอนนี้ยังอยู่ที่เดิม เป็นรัฐมนตรีกลาโหม
โอ้
อ้าวถ้าอย่างนั้นนายกก็นั่งควบ
อ่า
รัฐมนตรีคลังเหมือนเดิมแล้วสิไม่ใช่นะ ตอนนี้โผล่ออกมาเนี่ย นายกรัฐมนตรีจะ นั่งในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพียงแค่ตำแหน่งเดียว
ครับอืม
ไม่นั่งควบคลังไม่นั่งควบกลาโหมด้วย
อืมอืม
นี่นะฮะแล้วก็ แล้วใครจะไปเป็นกลาโหมก็มีชื่อของคุณเอ่อใครจะเป็นรัฐมนตรีคลังมีชื่อของคุณพิชัยชุนหวชิระ
ใช่
ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีจะไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ชื่อคุณพิชัยเนี่ยมีมาตั้งแต่ตอนที่นายกจะมีข่าวไปควบกลาโหมไง
ใช่
แล้วก็จะลุกจากเก้าอี้คลังให้กับคุณพิชัยนะ
ใช่
ชื่อนี้มีมาตั้งแต่ต้น
อ่านี่นะฮะ แล้วก็ คุณสมศักดิ์เทพสุทิน ก็ ถ้ามีข่าวว่า ทางคุณ หมอชลน่านจะไม่อยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีสาธารณสุขก็เลยมีชื่อของคุณสมศักดิ์ ไปนั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแทน นี่นะฮะ คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจยังอยู่รัฐมนตรีคมนาคมแล้วก็จะควบตำแหน่งรองนายกด้วย
อืมอืม
นี่นะฮะ คุณปานปรี พหิทธานุกรรองนายกและรัฐมนตรีต่างประเทศ ก็อาจจะมีการปรับเล็กๆก็คือเหลือแค่ตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศตำแหน่งเดียว
อืม
ไม่ได้ควบรองนายกแล้ว นี่นะฮะท่านนี้นะฮะคุณปานปรีพหิทธานุกรนะครับ ส่วนรายชื่อที่เข้ามาใหม่ นะครับนอกจากคุณพิชัยชุนหวชิระรัฐมนตรีคลังแล้วมีชื่อของคุณเผ่าภูมิ โรจนสกุล เลขารัฐมนตรีคลังจะมานั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยคลัง
คนนี้ อืมอืม
นี่นะคนนี้นะฮะคือถ้าจะถามเรื่องคลังเรื่องเงินดิจิตอลถ้าไม่คุณจุลพันธ์ก็จะเป็นคุณเผ่าภูมิเนี่ยที่จะตอบ
อืม
ใช่ไหมหลังๆนี่นะฮะจะเป็นแบบนี้ รายชื่อคนที่เข้ามาใหม่อีกก็จะมีคุณจีราพรสินธุไพรสสร้อยเอ็ดรองหัวหน้าเพื่อไทยนะฮะ ก็อาจจะมีชื่อเข้ามาเกี่ยวพันกับการปรับครม.ในครั้งนี้ว่ากันว่าจะเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นสสรุ่นใหม่ที่มีบทบาทโดดเด่น แล้วก็ติดตามการลงพื้นที่ของคุณเศรษฐาอยู่อยู่เนืองๆนะฮะอย่างใกล้ชิด นี่นะครับ
ก็เลยตามข่าวไม่รู้ว่าในซีกของเพื่อไทยเนี่ยเมื่อ เอ่อคุณเผ่าภูมิขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีช่วยคลังแล้วคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ยังยังช่วยคลังอยู่ไหม ยังใช้ช่วยคลังสองคนเลยไหม
อ่าเออใช่
ใช่ไหมฮะ หรือว่าคุณเผ่าภูมิจะมาแทนคุณจุลพันธ์ นะครับแต่ก็ไม่เคยมีรายชื่อคุณจุลพันธ์วัชรุตนะ
อืม
มีแต่รายชื่อของคุณสุทินคุณหมอชลน่านนะ แล้วก็คุณพวงเพชรนะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกัน
เด
แปดรัฐมนตรีในซีกในพรรคของภูมิใจไทยเนี่ยไม่มีขยับ นะนิ่งเลยนะฮะไม่มีขยับ จะปรับหรือไม่ปรับเนี่ยพรรคนี้เขาเหมือนเดิมนะฮะ
อืม
แล้วก็มีพรรคพลังประชารัฐก็อาจจะมีขยับเพราะว่ามีโควต้าเหลืออยู่หนึ่งตำแหน่งนะครับที่วางเอาไว้ก็มีชื่อก่อนหน้านี้ก็ไผ่ลิกไผ่ลิกใช่ไหม
อ่า
เอาเข้าจริงๆก็มีอีกชื่อหนึ่งคือคุณอรรถกรสิริลัทยากรสสฉะเชิงเทราจะเข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วย เกษตรด้วยนะฮะ ตอนแรกเนี่ยโควต้าของพลังประชารัฐเนี่ยเหลืออยู่ที่รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์นะครับ แต่ล่าสุดถ้าจะปรับเนี่ยโควต้าของพลังประชารัฐจะย้ายมาเป็นช่วยเกษตรนะฮะ
อืม เออก็แสดงว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยพลังประชารัฐ ว่าการ ก็คุณธรรมนัส
อืมอืมอืม
ถูกไหม เอ่อรัฐมนตรีช่วยเกษตรมาก็มาจากพรรคเดียวกันอีกอ่า
ใช่ใช่ด
นะฮะ
ูแลง่ายนะฮะ
ส่วนรวมไทยสร้างชาติมีข่าวว่าจะเอาคุณอนุชานาคาสายรัฐมนตรีช่วยเกษตรออก
อืม
แล้วก็ใส่ชื่อของคุณสุชาติชมกลิ่นไปนั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข ท่านผู้ชมครับมีข่าวมาจากลพบุรีเมื่อวานนี้ ก็มีชาวตลาดที่ลพบุรีนะเขาพากันขึ้นป้าย แถวหน้าร้าน เหมือนกับจะเป็นการประท้วงกรมอุทยานแห่งชาติกับการแก้ปัญหาลิงที่ลพบุรีนะครับ ประท้วงกรมอุทยานแห่งชาติที่กล่าวหาว่าชาวลพบุรีรังแกลิง ก็เลยสร้างความไม่พอใจให้กับชาวลพบุรีโดยเฉพาะคนที่ทำมาหากินอยู่ภายในตัวเมืองลพบุรีจุดที่ลิงยึดพื้นที่นี่นะฮะเขาก็เลยเหมือนกับขึ้นป้าย ต่อต้าน กรมอุทยานเหมือนกับตำหนิการทำงานนี่
อืม
นี่เขาจะจัดการลิง ก็ขวางก็คุ้มครองลิงมาไต่ป้ายพอดีด้วย
โอ้โหดู <laughs> ความหมาย
เออมีป้ายอีกไหมฮะ
เขาจะจัดการ
เออมันมีอีกหลายป้ายเนี่ย
โอ้ดูนะ โอ้ภาพนี้มัน
ไต่ตรงป้ายพอดีขยม
คลิปนี้มันแสบจริงๆ นะฮะ มันอ่านหนังสือออกหรือวะ หรือมันอ่านหนังสือออก
เหมือนเหมือนอ่านออกแล้วแบบ เกาะเกาะเย้ยซะเลย
ใช่จะจัดการกูเหรอ โอ้โหโอ้โหป้ายเพียบ
อันนี้นี่อะไรฮะ เห็นไหมฮะ มีป้ายแบบ แคปเอาไว้ให้อ่านหน่อยไหมฮะ
อ่า
เออทีละป้ายทีละป้าย
โอ้โหนะฮะเห็นไหมท่านผู้ชมฮะ
โอ้ป้ายเปิด
เนี่ยห้างร้านแถวนั้นเห็นไหม
ฉีกวิ่นเลย
คือทำมาหากินไม่ได้ด้วย
อืม
ดูสิฮะส่วนใหญ่ปิดประตูหมด
ใช่
นี่ดูสิฮะ
นี่เห็นไหมช่วยด้วย
นี่
ลิงทำเมืองลพบุรีอะไรเนี่ย
เป็นอาคารพาณิชย์แท้ๆนะ
เป็นอาคารพาณิชย์
อยู่ริมถนนแท้ๆแต่ทำธุรกิจขายของขายอะไรไม่ได้เลยนะฮะ
อืม ใช่
โอ้น่าเห็นใจมาก นี่เพราะว่าเป็น มันเป็นดินแดนของเขาไปแล้วอ่ะใช่ไหม
ใช่ อย่างเนี้ยโปรดไตร่ตรองดูคนมาลพบุรีเพราะ ประวัติศาสตร์หรือมาดูลิง นะยังมีนะฮะลิงทำลายเมืองลพบุรีแต่มีคนมดเท็จว่ามันสร้างประโยชน์ให้ นี่ เขาจะจัดการลิงกรมอุทยานก็ขวางก็คุ้มครองมันซะอีก
อืม
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ